เทคแปดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็มากันอยู่ <laughs> วันนี้เราจะพามาดูกันว่าที่เทพแกดเจิตเนี่ยเขามีอะไรขายบ้าง
อืม
มาอยู่กับคุณต้นต้น
ต้นต้นครับ
ต้องเป็นต้นต้นด้วยใช่ไหม
ต้นต้น
คือต้นเดียวไม่ได้โอเค
ต้นไม่ได้ครับ ต้องต้นต้น
อ่ะคุณต้นต้น ช่วยอธิบายหน่อยครับว่าคอนเซปต์ของเทพแกดเจิตเนี่ยที่เป็นเหมือนกับว่าบ่อน้ำมันของเรามานานเนี่ยนะ
บ่อน้ำมันเลย
<laughs> บ่อน้ำมันแบบว่ามาแล้วลื่นแล้วก็กระเป๋าตังค์หลุดจากตัวเลยอะไรเงี้ย
อืม ต่างปิว
เออตังค์ปลิวออกเลย นะขายอะไรบ้างแล้วก็ คืออะไรเทพแกดเจิตคืออะไรอ่าฮะ
ส่วนใหญ่ของที่ร้านนะครับ ก็จะเป็นพวกโดรนนะครับผม
อ่าฮะ
เป็นไมค์หรือเป็นไฟสตูดิโอประมาณนี้ครับเป็นไฟเล็กๆอะไรเงี้ยอันนี้ตัวเป็นตัวใหม่
โอเค อ่าอันนี้เห็นเห็นเห็นคนเขาฮิตกันอยู่แล้วเราขอขอถามถึงตัวใหม่นิดนึงอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
นะครับผม ตัวใหม่เลย ตัวใหม่ก็คือ ชิยุนครับ ไฟจากชิยุนโมลัส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยครับ
อ๋อตัวนี้คือหนึ่งร้อย
ใช่ตัว หนึ่งร้อย แต่ตัวนี้เป็นตัว combo ครับ combo ก็จะมีแบตเตอรี่ให้
อ่าฮ ะ
power bank ถ้าเป็นตัว Pro ก็จะมี softbox ข้างหน้าให้ประมาณนี้ครับ
อ๋อโอเคคือมันมีขายทั้งหมดกี่ระดับตัวนี้คือมีธรรมดามี combo แล้วก็มีโปร
มี standard combo แล้วก็ Pro
standard combo Pro ถ้าเกิด standard ก็จะเป็นแค่ตัวนี้อย่างเดียว
ใช่ครับ ตัวนี้อย่างเดียว
แล้วก็มีแล้วมีไอ้ reflector ให้ด้วยป่ะอ๋อมีข้างหน้าให้อันนี้เขาเรียก
มีข้างหน้าให้ครับ ใช่ แต่ไม่มี
reflector ป่ะ
reflector ก็ได้ เรียก reflector ก็ได้
เออ
เรียกโดมธรรมดาก็ได้ครับภาษาไทยพื้นบ้าน
อ๋อโอเค แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น combo จะมีแบบมาให้เพิ่ม
จะมี power bank ให้ใช่
ถ้าเกิดว่าเป็น Pro ก็จะมี softbox มาให้อ่าโอเค
softbox ให้ใช่ครับประมาณนี้ จะมีด้วยกันสามชุดนะครับผม
อันนี้ดูดีมากเลยอ่ะชอบอ่ะมันสวยอ่ะตอนเห็นคนเขารีวิวกันเนี่ยก็ยังแบบงั้นๆอะไรเงี้ยแต่พอได้มาเห็นตัวจริงปั๊บเนี่ยชอบเลยสวย
ใช่ หลายคนเห็นตัวจริงแล้วแบบซื้อ
อืมอืมอืมอ่ะโอเคเมื่อกี้ตื่นเต้นไปหน่อยนิดนึงแต่ว่าคือเทพแกดเจิตเนี่ยสำหรับคนที่
นะครับ
เหมือนกับว่าอยากจะทำวิดีโอหรืออยากจะถ่ายวิดีโอแบบอยากจะทำช่อง YouTube ทำถ่าย Facebook ถ่าย TikTok อะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าเกิดแบบว่าเดินเข้ามาอย่างเงี้ยคือจัดให้ได้ทุกอย่างเลยปะ
จัดให้ได้ทุกอย่างครับ ก็ขอแค่ว่าลูกค้าที่เดินเข้ามามี สเปค scope งาน
อ่าฮะ
แล้วก็ budget ที่อยากได้ เราจัดให้ได้หมดเลยเรา
อ่าโอเค
หรือว่าลูกค้ามีสินค้ามีของอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เข้ามาปรึกษาได้
อ่าฮะ
เราแนะนำวิธีการจัดไฟให้ได้โดยที่ไม่ต้องเสียเงินก็ได้ครับ
อ่าหรือว่าถ้าเกิดว่าอะไรที่จำเป็นจริงๆ
ใช่
แล้วก็ต้องการที่จะอัปเกรดเนี่ยก็มาถามได้
ใช่ครับ
มา consult ได้แล้วก็มีลูกค้าทั้งที่เป็นแบบเหมือนกับแบบ
ใช่
TikToker อะไรอย่างงี้ใช่ไหมยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยแล้วมีลูกค้าบริษัทด้วยปะ
มีมีครับมีมี มีลูกค้าบริษัทครับ ถ้าลูกค้าบริษัทซื้อตามยอดที่ทางร้านตั้งไว้ เราก็จะออกไป
อ่าฮะ
สถานที่เขาให้ด้วย
อ๋อก็คือมีแบบ
ติดตั้งให้ อบรมให้
อ๋อโอเคแล้วเคยไปทำบ้างยัง
มีมั่งแล้วครับ มีมั่งแล้ว
อ๋อเป็นไงสนุกไหม
ก็สนุกครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะมีพวก พี เอ สุภชัย
อ่า
อะไรเงี้ยก็ไปบ้านเขามาบ้างแล้ว
อ๋อ
ทำสตูที่บ้านเลยครับ
โอเค โอเคโอเคก็คืออยากได้อะไรมีให้
ใช่ มีให้ครับ
จะเป็นโปรเจกต์ที่ขนาดย่อมย่อมย่อมหน่อยหรือว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่แบบขนาดใหญ่
ใช่ครับ
ก็ทำได้หมดอะไรอย่างนี้เนาะวันนี้เราก็เลยแบบว่า
ใช่
หยิบของที่แบบเด่นๆมาให้คนดูกันเนาะ
เด่นๆเล็กๆดีกว่าเพราะใหญ่ๆมันตั้งไม่ได้
เล็กๆเออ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 เพราะว่ามีไฟราคาหลักแสนด้วย
นะมีหลักแสนด้วยครับใช่
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราจะมาตั้งก็อาจจะปิดหน้า
ใช่จะใหญ่เกินไปครับ
<laughs> เออแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นแบบเหมือนกับไฟสามัญประจำบ้านของหลายๆคนนะใช่ไหมตัวเนี้ยอ่าอ่ะ
ใช่ตัวเล็ก
ขายของหน่อยครับอธิบายหน่อย
เป็น ตัวนี้จะเป็น product จาก Nanlite นะครับ เป็นเอฟ
ครับ
เอส หกสิบ บี ครับ เป็น Bi Color สามารถปรับอุณหภูมิได้ ปรับเคลวินได้
อื
ใช่ครับ
มก็ ราคาเท่าไหร่นะตัวนี้
ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
อ่าก่อน
หกพัน มีทอนครับ
อ่าหกพันมีทอนก่อนประกอบร่างนะครับ <laughs> เพราะว่าคือจริงๆแล้วการซื้อไฟเนี่ยเนาะคนหลายๆคนคิดว่าซื้อไฟไปอย่างเดียวแล้วจบคือก็ต้องพูดตรงว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่เชิงว่าจบซะทีเดียวใช่ป่ะเพราะว่าไฟก็ต้องมีเสาที่ไปตั้ง
มีขาใช่ครับ
อ่ามีขาใช่ไหมมีโดมมี
มีโดม
softbox มี grid มีอะไรเงี้ยใช่ไหมก็แล้วแต่ว่าความต้องการจะเป็นยังไงใช่ไหมแต่ว่าทางเนี้ยก็คือถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยก็สามารถให้คำปรึกษาได้อยู่แล้วว่า
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวนี้
เออ
ที่ขายออกให้พวก TikToker YouTuber อะไรประมาณนี้ใช่
ใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่เขาใช้เป็นแบบเขาใช้เป็น lantern หรือเขาใช้เป็น เขาใช้เป็น softbox กัน
ถ้าเป็นถ่ายคนไลฟ์สดอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็น lantern ครับ ถ้าสินค้าถ่าย
อืม
Product Shot ก็จะเป็น Parabolic
อือฮึยังไงเดี๋ยวเราใส่คลิป lantern ของเทพแกดเจิตไว้ให้นะครับมีสอนใช้งานอยู่แล้วนะ
ปิ้ง มีสอนใช้งานอยู่แล้วครับ
ว่าไฟแต่ละแบบแตกต่างกันยังไงอ่ะตัวนี้ที่บ้านผมก็มีเหมือนกันนะครับ อ่ะเริ่มไปมีพี่มีอะไรบ้างนะ F อ๋อไม่ใช่พี่มี F พี่มี Forza หกสิบ บี แล้วก็มี เอฟ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบบีนะก็จะเป็นตัวใหญ่กว่าตัวนี้
อืม ตัวอะไรกับตัวนี้หน่อย
นิดหนึ่งนะครับอ่ะตอบ
ตัวเลขก็กำลังไฟครับ
ใช่ครับตัวเลขคือกำลังไฟนะครับ ไฟ
ส่วนนี้เป็น product ใหม่ของ Rode ครับ Rode Wireless Me นี้ครับ
อ่าฮะ มันเป็นภาคต่อของตัวนี้นี่เป็นพี่น้องกันใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นพี่น้องที่แบบว่ามาครึ่งเดียวนะฮะแต่มันมีความพิเศษของมัน
มาครึ่งเดียว ใช่
เออเอออ่ะไหนเล่าดิ
ตัวนี้มันมีความพิเศษของมันครับ ก็คือตัวรับสัญญาณเนี่ยครับ สามารถเปิดปิดไมค์ได้
เออ
เขามีไมค์ให้แล้ว ทีนี้ cameraman จะพูดได้ยินแล้วครับผมอืม
เออ เออเออเออคือบางทีมันเหมือนกับว่าแบบว่าอ่ะสมมุติ อยู่กันกับกับ
เนี่ยอยากจะพูดอะ
เออเออก็พูดได้
เสียงมันก็แบบเข้าเบา
เออมันก็จะเบาใช่ป่ะแต่อันนี้ก็เหมือนกับสมมุติเวลาไปถ่ายแล้วส่งคิวกันก็ได้เหมือนกันเนาะแบบ
ใช่
แล้วเวลาไปตัดต่อมันก็รู้ไงส่งคิวกันได้อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ทีนี้ได้ยินด้วย
เออเออก็อย่างนี้นะแล้ว ของ Rode เนี่ยตัวใหม่ๆเนี่ยนะคือ ราคาก็ย่อมเยาวขึ้นใช่ป่ะแล้วก็มีพวก accessories อะไรเงี้ยมาให้ครบขึ้นเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
อ่าเราเราขอขอหยิบมาอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่าใช้อยู่ตัวเนี้ยใช่ไหม อันนี้ราคา สองพันต้นๆ
นิดๆใช่ครับ
สองพัน ต้นๆหรือกลางๆนะ
กลางๆครับเรียกว่ากลางๆดีกว่า
สองพันกลางๆ อ่าเรียกว่ากลางๆดีกว่าก็คือมีสายมาให้แบบครบครันมาก
ใช่
อันนี้เดี๋ยว มีทำรีวิวไปแล้วสั้นๆนะครับใน Shorts ลองไปดูกันได้ อ่ะตัวนี้ต่อนิดนึง เอ่อ Wireless Me เนี่ยจริงๆแล้ว Wireless Go ทู Wireless Go เนี่ยนะมันเป็นแบบอะไรที่ฮิตมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ช่วงนั้นฮิตมาก
แต่เออแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการตัว transmitter สองตัวเนี่ยก็สามารถที่จะใช้แค่อันนี้อันเดียวได้
ตัวนี้ได้ใช่ครับ
เออแล้วก็สมมติสมมุติว่ามี camera operator อีกคนหนึ่งเนี่ยก็สามารถพูดได้ด้วย
ใช่ครับ
หรือถ้าสำหรับสาย vlog นะครับสาย vlog ที่ต้องการแบบว่าความ real นิดนึงอะไรเงี้ยคือพวก Rode Wireless เนี่ยบางทีมันก็จะเก็บเสียงของเราเสียงพูดเราค่อนข้างเยอะใช่ไหมแต่ว่าเสียงรอบข้างเนี้ยก็จะน้อยลงกดลงนิดหน่อย
รอบข้าง น้อยลงใช่
แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากไปออก vlog แบบที่ต้องการจะให้มันแบบเสียง real หน่อยเนี่ยก็อย่างตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้คือ
Rode VideoMicro สองใช่ครับ
Micro สองนะฮะเดี๋ยวเราสลับเสียงไปให้ฟังนะครับ เสียงที่ทุกคนกำลังฟังอยู่ตอนนี้เป็นเสียงที่มาจาก Rode Video
ไมโครสอง
Micro สองเอ่ออ่ะพงพูดด้วย
ไมโครสอง
สวัสดีครับ
<laughs> อ่ะก็ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ข้อดีของมันก็คืออันนี้เราสามารถเสียบกับกล้องได้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราอยู่ที่บ้านเงี้ยครับ
ใช่ครับ
แล้วสำหรับคนที่อาจจะนั่งถ่ายที่บ้านด้วยเนี่ย สามารถเสียบใช้กับคอมพิวเตอร์ได้ด้วย
ใช่มีช่อง Type C ด้านข้าง
มีช่อง Type C อยู่ แล้วก็ถ้าเกิดเสียบกับคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีแอป Rode Central ใช่ไหมที่
ใช่ครับที่ปรับได้
ปรับได้นะครับ อันนี้ก็คือจะราคาแพงกว่าตัว Rode Micro ทู นิดนึงนะแล้วแต่โปรโมชั่น
ใช่ครับนิดนึง ใช่
ต้องดูที่อัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นี่เรามาดูตัวเด่นกันอีกตัวหนึ่ง อันนี้ไม่รู้เรื่องเลย เล่าให้ฟังหน่อย
ตัวนี้ก็จะเป็น ดี เจ ไอ Air ทู เอส ครับ
ครับ
พิเศษของมันก็คือ เซ็นเซอร์ด้านหน้าจะใหญ่นะครับหนึ่งนิ้ว
อ
ถ่ายกลางคืนืได้ครับแต่ต้องทำใบอนุญาตให้ถูกต้องนะครับบินกลางคืนประมาณนี้
ม เออเออเออ แล้วอันนี้เคยบินโดรนป่ะครับ
บินโดรนครับเคยบินโดรน
อืม
ซื้อที่นี่ทำใบอนุญาตให้ไหมครับ
ซื้อที่นี่ทำใบอนุญาตให้ฟรีครับผมทางร้านดำเนินการให้ใช่ครับ
ฟรีเลยเหรอ อ๋อเหรอ
ใช่ดูแลให้เป็นพิเศษครับ
โอเค
แต่ถ้าซื้อแล้วมีใบพัดนะครับอันนี้มันเป็นตัวโชว์เฉย
เออเออ <laughs> ก็นึกว่ามันบินยังไงวะ <laughs> อ่ะ นอกจากโดรนแล้วเนี่ย สาย action นะครับ ก็อาจจะ ดูตัวนี้ด้วย
เป็น Action Cam ครับ
เอ่อ
ใช่
อันนี้คือ
อันนี้ก็จะคือของ
ดีเจไอ เหมือนกัน
ดี เจ ไอ ครับก็จะมี ดี เจ ไอ GoPro Insta
เออเออเออ
ที่เป็นกล้องสามร้อยหกสิบประมาณนี้ที่ร้านจะมีขายอยู่สามแบรนด์ครับ
เออฮะ โอเค ก็บางคนก็ตั้งธงมาเลยใช่ไหมว่าจะเอาตัวนี้
ใช่ ใช่แต่มาถึงแล้วบางทีลูกค้าซื้อเกินความจำเป็นเราก็ลดสเปคลงมาให้
อ๋อเออ
ใช่
แต่จ่ายราคาเดิมเฮ้ย
จะเอ้ย
<laughs> อ่ะ ตอนนี้เรามาดูกันอีกชิ้นหนึ่งนะครับ
อ่าครับ
อ่าฮะ นี่ถ้าเกิดว่าเป็นช่อง มิสเตอร์ Who's the Boss เนี่ยเขาต้องโยนมานะ แล้วเราก็ต้องมาทำท่ารับ
เดี๋ยวเราจะรับ
<laughs> เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราจะรับกันไม่ได้
เดี๋ยวเราจะได้แหกกันนะครับตัวนี้
นี่เป็นขา monopod ครับของ iFootage ขาใช้สำหรับกล้องวิดีโอครับ
อ่าฮะ เอ่อ รุ่นนี้ Cobra ทู นะครับ
ใช่นี่ Cobra ทู
Cobra สามเข้ามายังตอนนี้
Cobra สามกำลังจะเข้ามาครับแต่ตอนคลิป
อ่า
on น่าจะเข้ามาแล้วครับ
โอเค ได้ โอ้โห ไม่รู้กันแล้วว่าคลิปช่องเราเนี่ยถ่ายปั๊บตัดเลย พรุ่งนี้ก็ออนแล้ว เฮ้ย
ได้
อ่ะตัวนี้เดี๋ยวเราขึ้น เราแกะไหมแกะได้ไหม หรือว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขึ้น insert ให้ก็ได้เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ใช้
ได้ได้ครับ อืม
ขาตัวเนี้ยที่ ถ่ายอยู่เหมือนกันนะครับ
ถ่ายอยู่ตอนนี้
iFootage ก็มี product หลายอย่างเหมือนกันเนาะ
มี product หลายอย่างครับ
ตอนนี้ที่แบบว่า in stock อยู่นี่มีอะไรบ้างอะครับมีตัวนี้ครับ
นี่ครับทางร้านก็จะมีหัวโคโมโด เค ห้า ครับมี เคห้า
อ่า
เค เจ็ด ครับผมก็จะรับน้ำหนักได้ตามตัวเลขเลย
อ่าฮะ
ห้าก็ห้าโลเจ็ดก็เจ็ดกิโลกรัมนะครับผม
อ่านี่หัวพานเอ้ย
หัวแพนครับ
อ๋อโอเค <laughs> แล้วก็มีนี่ เขาเรียกอะไรนะ spider ป่ะ
Spider Crab Phone ครับ Phone Crab
เอ อเป็นที่จับโทรศัพท์มือถือเนาะใช้ดี
มือถือใช่ครับ ต่อกับหัวของเขาได้ด้วยต่อขาของเขาได้ด้วย
เออใช้ดีเลยอันนี้ก็มีอยู่
ใช่ครับ
อันนี้ก็น่าเหมือนจะมีอยู่มั้ง เค ห้า เค ห้า คือรุ่นรุ่นถูกสุดใช่ไหม
ใช่ครับก็มีเค
เออเพราะพี่มี เคห้า
เจ็ด
กับมีขานี้อยู่มั้ง
ใช่ครับ
อ่ะโอเค
แต่ขาตัวนี้ก็จะมี monopod tripod ด้วย
อ่าเออเออแล้วก็มีล่าสุดเห็นเอาตัวนี้เข้ามาแล้วนี่ที่เป็นฐานวงกลมอ่ะ
มีหลายรุ่นใช่ครับ
ใช่ไหม ที่แบบว่าเป็นฐานวงกลมแล้วก็เป็นขาตั้งขึ้นมา
อ่าอ่าใช่ครับเอาเข้ามาแล้ว
เอออันนั้นสำหรับแบบว่าคนที่มีพื้นที่จำกัดมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็คือจะตั้งขาไว้ตรงนั้นเลยไม่ขยับไปไหนเลยก็ใช้แบบนั้นเลยก็ได้
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เนาะ อ่ะโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสรุปกันอีกทีหนึ่งว่าสำหรับคนที่อยากจะ อ่ะทำวิดีโอทำช่องทำนู่นทำนั่นทำนี่หรือว่าอยากจะตั้งสตูดิโอสำหรับถ่ายอะไรในบริษัทหรือว่าอย่างนี้ก็
ใช่ครับหรือว่าเริ่มต้นเป็น Vlog TikToker อยากจะเริ่มต้นทำงานทางด้านออนไลน์เข้ามาปรึกษากับเราได้เลยครับเราไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอยู่แล้วครับ
อ่าฮะ ครับ อืม ใช่ครับบอกสถานที่เลยครับว่าอยู่ที่ไหนยังไง
สถานที่ก็คือลาดพร้าวซอยสี่นะครับอยู่ในโรงแรมเดอะควอเตอร์ชั้นหนึ่งครับผม
ครับผมโอเคมาเจอกันได้
ถ้ามาไม่ถูกก็คือสถานี เอ็ม อาร์ ที พหลโยธินขึ้นมาประตูหนึ่งครับ
อ่าโอเคอันนี้ต้องถามทุกครั้งเหมือนกันเพราะว่าหลงประตูทุกทีเลยข้างล่างเนี่ยเออมาเจอกับต้นต้นได้นะครับถ้าเรียกต้นอย่างเดียวไม่หันนะ
อืม ได้ครับ ไม่หันครับ
ต้องเรียกต้นต้น
ต้นต้นครับ
โอเคครับวันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนละกัน
ได้ครับขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ